สวัสดีครับผมแทนไง ChanneL นะครับผม มาดูรถแมคโครเหมือนเดิมครับผม โคมัตสุนะครับผม ซี พี ร้อยยี่สิบครับ กำลัง เห็นเขาว่าจะย้ายไปขุดสระนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปดูที่ขุดนะครับผม ก็ขุดสระเอาดินเหนียวให้เขานะครับ นี่ครับผมที่ขุดนะครับ เดี๋ยวพาไปดูตรงสระนะครับผม ครับน้องโคก็กำลังเดินมานะครับ นะครับผม ก็เดี๋ยวจะพาลงไปดูอ่าที่เทดินด้วยนะครับ เดี๋ยวพาเดินไปดูตรงเอ่อ สระนะครับผม นี่ครับผม หกล้อมาแล้วสองคันนะครับผม เดี๋ยวอีกคันนึงจะตามมานะครับผม วิ่งสามคันนะครับ นะครับ ถ้ากล้องสั่นก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับ นี่ครับสระอู้ น้ำใสมากเลยนะครับ เห็นน้ำไหมครับผมนะครับ น้ำใสมากเลยนะ นะครับกำลังจะเอาใส่รถหกล้อแล้วนะครับคันแรกนะครับ เป็นดินเหนียวนะครับผมแถวนี้ น้ำใสมากเลยนะครับ มองเห็นด้านล่างทุกอย่างเลยนะครับ น้ำกำลังออกแล้ว นะครับหกล้อคันที่สองครับ นะครับ เทรลเลอร์กำลังไปแล้วครับผม กำลัง จะเอาไปจอดนะครับ แล้วก็จะเอาหกสูบนะครับผมมาวิ่งนะครับ หกสูบมาวิ่งนะ ครับ ก็ มันเป็นสระสองลูกนะครับผมต่อกันนะครับ นี่ครับผม สระลูกแรกนะครับสองลูก ก็ต่อกันให้มันเป็นลูกเดียวเลยนะครับ ครับ ก็ทีมงานสมบัติเหมือนเดิมนะครับผม นะครับผมคันที่สองกำลังมาเอาแล้วนะครับ ถ้าเสียงลมเข้าก็ขออภัยด้วยนะ ลมเย็นดีนะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ครับผม ก็ลึกอยู่นะครับ แต่ว่าน้ำใสจริงๆ ก็ดูต่อไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวจะมานับดู ว่ากี่ปุกกี้เต็มนะ หนึ่งปุกกี้แล้วนะครับ
บอกเขาในที่ว่างานเหมาไงพี่ ดูงานเหมาเขาใส่ยังไง
งานเหมาครับใส่งานเหมา ครับ สองตักแล้วนะครับ นี่ครับผมสามปุกกี้แล้วนะครับ
ภาคไว้ที่มีคุยจอยเอาคุยมาให้ ลงคลิปเลย
สี่ปุกกี้แล้วนะครับ ปุกกี้ที่ห้านะครับผม หกแล้วนะครับ เจ็ดแล้วนะครับ ครับแปดนะครับแปดปุ้งกี้งานเหมาเต็มนะครับผม ก็เดี๋ยวพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับผมก็ แมคโครก็จอดรอหกล้อมานะครับ น้ำก็ใสนะ นี่ครับผมก็ดูไปเรื่อยนะครับ ใส่ ดินเหมานะครับ แปดปุ้งกีนะครับเต็ม ก็เดี๋ยวรอหกสูบมาครับผมเดี๋ยวพาขึ้นหกสูบไป ดูที่เทนะครับ ก็เห็นเขาว่าอยู่ในหมู่บ้านนะครับผม แต่ไม่รู้ตรงไหนนะครับ ก็ไปดูตอนหกล้อมาใส่ดินนะครับผมแล้วก็ตอนไปดูที่เทเลยนะครับ